สวัสดีวัยรุ่น บางคนทำรถทำเครื่องเรียบร้อยแล้ว เบื่อไหมกับท่อแต่งที่เสียงดัง แต่วันนี้บังมาให้ดูนะครับสำหรับรถที่ทำเครื่องแน่นอน บางครั้งท่อไม่ดังรถก็ไม่วิ่งใช่ไหม โอเค เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อดังกัน เนี่ย ดังมากๆเลยอ่ะ ลั่นลั่น อ่าสำหรับคนนะครับที่เบื่อทำเครื่องมาแล้วท่อดังนะ เดี๋ยววันนี้บังมีท่อตัวใหม่นะครับ ซึ่งเทสมาแล้วว่าเสียงไม่ดังนะครับ สามารถขับขี่ใช้งานได้ แล้วก็เหมาะกับรถทำเครื่องแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นท่ออะไร ที่บังเทสท่อดังให้ไปแล้วนะ เมื่อกี้เป็นท่อดังนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนท่อไม่ดังกันนะครับ โอเค ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ท่อเงียบ ก็สำหรับใครที่สนใจท่อเงียบก็ทักมาได้นะ โอเค เรามาฟังเสียงกันเลย รถบังก็จะเปิดกรองก็จะมีเสียงกรองดังเลยนะ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ใส่กรองนะครับ อ่ะเสียง โอ้เสียงได้อยู่นะ ฟังจากด้านหลัง อ่า รถบังนี่โมสองร้อยซีซีมานะครับ ก็ยังเสียงใช้ได้เลย โอเค มา เรามาฟังแบบเบิ้ลๆกัน เดี๋ยวบังตั้งไว้ข้างหลังแล้วกันนะ เดี๋ยวบังจะเบิ้ลจากข้างหน้า โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน สนใจท่อนะครับ ก็ติดต่อบังมาได้เลยนะ บัง test ให้เต็มระบบจัดเต็มยันรอบสุดตีนเลยนะ โอเค บังฝากไว้ด้วย ท่อซิ่งสายใช้งาน ทักมาหาบังได้เลย